เชียงใหม่ อีกหนึ่งหมุดหมายปลายทางสำคัญของนักเดินทางทั้งชาวไทยและต่างชาติ วันนี้พช.เที่ยวพอดีจะเปิดมุมมองการท่องเที่ยวด้วยงานหัตถกรรม ฝีมือสกุลช่าง และอารยธรรมของความเป็นไทยในสไตล์พอเพียงที่เชียงใหม่
สวัสดีค่ะพวกเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นะคะกับรายการพช.เที่ยวพอดี รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะท่องเที่ยวแบบวิถีไทยในสไตล์พอเพียง ไม่ว่าจะอยู่ทุกตำบลทุกหนทุกแห่งนะคะเฟี้ยวฟ้าวจะพาไปเที่ยวแบบสบายใจสบายกระเป๋ากันไปเลยค่ะ แล้ววันนี้ดีใจมากๆเลย ได้พาคุณผู้ชมนะคะมาเที่ยวบ้านเกิดเฟี้ยวฟ้าวนั่นก็คือ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะขึ้นดอยสุเทพไปถ่ายรูปหมีแพนด้าอิมว่าคุณผู้ชมคงทำไปหมดแล้ว วันนี้ค่ะเพื่อนสาวอิมเป็นพัฒนากร วันนี้ค่ะเพื่อนสาวอิมนะคะเขาจะพาเรานะคะ ไปดูงานแบบว่าวิจิตรการตาเกี่ยวกับงานแกะสลัก เรียกว่าฝีมือขั้นเทพก็ว่าได้ แต่เอ๊ะเขาอยู่ไหนคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
อิม
เฮ้ยจิ๊บ
อุ้ยดีใจจังเล้
โอ ยคิดถึงขนาดเลยเนอะทักทายคุณผู้ชมก่อน
ย สวัสดีเจ้า
นี่คือกิฟต์นะเจ้าเป็นพัฒนากร
ใช่แล้ว
วันนี้จะพาเราไปไหนกันจ๊ะ
แน่นอนด้วยความที่กิฟเป็นพัฒนากรประจำตำบลขุนคง กิฟก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวแล้วก็คนทั่วไปได้รู้ว่าบ้านถวายตำบลขุนคงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศเท่านั้นนะ
เจ้า เจ้า ยังไง
แต่ที่นี่ยังมีงานไม้แกะสลักที่ขึ้นชื่อและสวยประณีตวิจิตรการตามากๆเลย และสินค้าโอท็อปของที่นี่นะ
ค่ะ
ได้ระดับ 5 ดาวด้วยนะอิม
ว้าวจัดเลยไหม
ได้เลย คนบ้านถวายนะวันนี้เขาเปิดอาณาจักรงานไม้แกะสลักรอรับอิมอยู่แล้ว
อ่ะ ดีจังเลยถ้างั้นไปแอบกันเลยเหรอ
งั้นเราไปกันเลย
เชิญเลยเจ้า
บ้านถวาย แหล่งรวมศิลปกรรมน่าทึ่งของชาวเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ทางใต้ถัดจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ เมื่อนับย้อนไปเมื่อ100 กว่าปีก่อน คนบ้านถวายก็มีวิถีชีวิตการเป็นอยู่แบบชาวนา ชาวสวนทั่วๆไป แต่ก็มีจุดหักเห ถ่ายเทภูมิปัญญาจากภายนอกนำมาหลอมรวมกับความสามารถของคนภายใน จนก่อเกิดเป็นงานหัตถศิลป์เลอค่า
ก่อนที่กิฟจะพาอิมไปดูงานไม้แกะสลักสวยๆงามๆกิฟจะพาอิมไปไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ
ดีเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอิมสังเกตตามหน้าต่างหรือว่าตามขอบของวัดเนี่ยเขาจะมีการแกะสลักเกี่ยวกับไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะสังเกตได้ว่าวัดถวายเนี่ย สถาปัตยกรรมหรือว่า
เจ้า
งานต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะรังสรรค์ด้วยงานแกะสลักไม้ทั้งสิ้นเลยค่ะ
สวยงามจริงๆเลยอะกิฟ โอ้กิฟสวยมากเลยอะ
สวยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็คนโบราณนะคะเขามีความเชื่อว่าหากใครได้มีส่วนร่วมในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคลอันสูงสุดเลยนะคะอิม
จ้ะ ใช่ไหมกิฟคือตามเนี่ยก็มีชื่อคนคือคนที่มาบริจาคใช่ป่ะบริจาคประตูอะ
ไม่ใช่อิมไม่ใช่
ฮะ
ที่สลักชื่อเนี่ยก็คือคนที่เขามาแกะสลักประตูหน้าต่างให้กับวัดค่ะ
เออ เหรอ
ใช่เป็นฝีมือของชาวบ้าน
หมายถึงสมมติบานนี้ชื่อวิเชียนก็คือคนที่ชื่อวิเชียนเนี่ยเป็นคนแกะสลักบานนี้เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้กิฟแล้วมีคนชื่อหลุบหลาบด้วยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอิมหลุบหลาบเนี่ยในความหมายของคนที่เนี่ย
อ้าว
คือการที่คนที่ชาวบ้านเนี่ยได้ช่วยกันทำค่ะ
คือนี่คือภาษาเหนือ
ได้ ใช่แล้วเจ้าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ชื่อคน หลุบหลาบแปลว่าช่วยเหลือช่วยการสร้างเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะหลุบหลาบคือการร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมา
โอ้
เหมือนกับเสาร่วมใจที่หน้าวัดใช่ค่ะ
อ๋อข้างหน้าวัดอ่ะ คือ
การที่ชาวบ้านมีความสามัคคีร่วมกัน
สร้าง
สร้างแกะสลักเสาไม้ต้นนั้นขึ้นมาค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
อุ้ยฟังแล้วรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราไปสักการะบูชาข้างในกันดีกว่าค่ะ
ค่ะไปค่ะ
กาลเวลาอาจจะทำให้สถานที่หรือวัตถุต่างๆ ดูเสื่อมโทรมลงก็จริง แต่มีสิ่งหนึ่งที่กาลเวลาไม่สามารถพรากความงดงามไปได้
โอ
พอ้ อิมสวยไหม
สวยมากๆเลยอ่ะ
อันนี้คือศาลาหลังใหม่ที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างแทนศาลาหลังเก่า
อ๋อ นะ ก็คือศาลาหลังเก่าก็คือทำพิธีกรรมทางศาสนาและศาลาหลังใหม่เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเหมือนกันแต่ตอนนี้คน้อ่ะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
โอ
ชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันสร้างช่วยกันแกะสลักงานไม้ที่นี่
อืม ค่ะ แปลว่าที่อิมเห็นอยู่เนี่ยคือได้ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจในการสร้าง
ใช่แล้ว
โอ้โหต้องงดงามมากๆแน่ๆเลยไปชมข้างในกันไหม
ไปกันเลยค่ะ สวยไหมคะ
สวยมากเลยลายสักเยอะแยะเลยอะ
ใช่ แล้วเป็นงานฝีมือชาวบ้านหมดเลย
โอ้กิฟ ข้างในสวยงามมากเลยคือเป็นไม้ทั้งหมดเลยในศาลานี้อะ
ใช่ค่ะ เป็นฝีมือชาวบ้านช่วยกันแกะสลักขึ้นมา
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ใช่ถูกต้องเลย
นี่ถ้าอิมได้เจอนะศิลปินที่แกะสลักแบบนี้นะอิมเข้าไปขอลายเซ็นเลยคือแต่ละบานแต่ละประตูแต่ละหน้าต่างเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยอะ
ถ้าอิมขอมาเดี๋ยวกิฟจัดให้ เดี๋ยวกิฟจะพาอิมไปหาสลาตัวเป็นๆกันเลย
เดี๋ยวสลาคืออะไรสลา
สลาภาษาเหนือเนี่ยแปลว่าช่างแกะสลักไม้
อ๋อคือเดี๋ยวกิ๊ฟจะพาอีไปหาช่างแกะสลักไม้
ใช่
คนที่แกะเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
อุ้ยดีใจอ่ะงั้นเดี๋ยวอิมขอชมก่อนได้ไหมว่าข้างในนี้อลังขนาดไหนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะ
ได้ โอเค
สวยจริงๆอะกิ๊ฟนี่ดูสิเห็นไหมนี่เกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดเลยเนี่ย
ใช่
ก็คือว่าลวดลายต่างๆเนี่ยคือเป็นไอเดียแบบใหม่ๆบรรเจิดเนี่ย
ใช่ค่ะ เลย
จะลงก่อนนะ